น้องๆอยากลงทะเลไหมเดี๋ยวพ่อจุ่มขา อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เหมือนเลยอ่ะ
โอ้ย มันแสบอย่างนี้
ใช่
เฮ้ย นั่นแมงกะพรุนนี่นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่ใจขึ้นก่อน ทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยหนอนคัน
เฮ้ยขโมย
เจ้าของบ้านได้ยินเสียง ไปดีกว่า อ่ะไหนไปดูดอกไม้หน่อยสิโอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย วันนี้พ่อพามาทะเลนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปปูเสื่อนั่งกันตรงนั้นเนี่ยน้ำทะเลอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวลงไปเล่นดูนะไป
โอเค ได้ครับ ได้ครับ
มาปูเสื่อนั่งริมทะเล ช่วยพ่อปูหน่อย
ได้ครับ
โอเค อึ๊บชิม โอเคนี่นั่งตรงนี้ เริ่ม
เนาะ
น้องชอบไหมคะ
น้องชอบใช่ไหม
น้ำทะเล
นี่คือเห็นแบบใกล้ชิด พ่อครับลงน้ำกันไหม
ลงน้ำเหรอ
ใช่ครับ
พ่อมองทางนี้ไม่เห็นมีใครจะลงน้ำเลยนะ คลื่นลมก็สงบดี เพราะว่าลงได้แหละไป
ไป
มาลงน้ำกันดีกว่า น้องๆอยากลงทะเลไหมเดี๋ยวพ่อจุ่มขาอุ้ย อุ้ยโอ้ย
โอ้ย เหมือนเลยอ่ะ
โอ้ย มันแสบอย่างนี้
ใช่
เฮ้ย นั่นแมงกะพรุนนี่นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่ใจขึ้นก่อน
โอ้ย
โอ้ยถึงว่าไม่มีใครลงน้ำเลยเนี่ยแสดงว่าแถวนี้มีแมงกะพรุนฮะนั่นไงธงแดงเตือน
ใช่
พ่อจำได้มีเจลแอลกอฮอล์ไหนตรงไหนเดี๋ยวพ่อฉีดให้ มีเจตรงไหน
ตรงนี้ครับ
โอเค พ่อตรงนี้แดงหมดเลยเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ไม่พาน้องลงโอ้ยแสบอะเพราะว่านั่งก่อน โอ้ย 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 ทุกคนครับนี่เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะครับจริงๆวันนี้ไม่ได้มีแมงกะพรุนถ้าเกิดว่าใครโดนพิษแมงกะพรุนเนี่ยนะครับให้ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็ให้ใช้น้ำส้มสายชูนะครับหรือว่าผักบุ้งทะเลนะครับและทางที่ดีไปเที่ยวทะเลเนี่ยควรดูด้วยว่าเขามีธงเตือนแมงกะพรุนอะไรหรือเปล่านะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่นะครับ
ใช่ครับ
อัลโหล น้อง JK มาเร็วเดี๋ยวพ่อเนี่ยพาน้องมาเล่นข้างหน้าบ้าน รองเท้าไม่ต้องใส่หรอกมั้งแค่หน้าบ้านเองมา เดินสิเดิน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 เอาเดิน เอาทำไมไม่เดิน
แต่หนูอยากใส่รองเท้านี่คะป๊าป๊า
โอ้ยรองเท้าอะไรหน้าบ้านของเราเนี่ยหนูเห็นไหมนี่เอาเดินไหม
ไม่เอาหนูไม่อยากเดินหนูจะใส่รองเท้า
โอ้ไม่เดินด้วย เล่น เล่นสไลเดอร์ไหม
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เล่น
เล่นไหม โอ้ ตายแล้วไม่เอาสักอย่างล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 ง
ไม่เอาไม่ลงไม่ลงไม่
ลงลง โอ้
ลง
ไม่ลง ไม่ลงก็ไม่ลงไม่เห็นจะต้องร้องไห้เลยเรื่องแค่เนี้ย
ก็ป๊าป๊าไม่ใส่รองเท้าให้หนูอ่ะหนูไม่อยากเดิน
ก็มันหน้าบ้านมันไม่ใช่ข้างนอกไง
ไม่เอา
ไปไปไปงั้นเดี๋ยวป๊าป๋าพาไปเดิน อ่ะไหนไปดูดอกไม้หน่อยสิโอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย โอ้ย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 เอามาดูโอ้ยโอ้ยดูก่อนโอ้ย
เป็นอะไรล่ะคะป๊าป๊า
โอ้ย โอ้มันปวดแสบปวดร้อนอะน้อง JK ไม่รู้โดนอะไรโอ้ยโอ้ โดนอะไรเนี่ยโอ้เป็นแผลไหม้ขนาดนี้เลย
โอ้
นะ
ยน่ากลัวจังเลย
พ่อน่าจะเหยียบโดนเอากิ้งกือโอ
นั่นไง้ป๊าป๊าหนูบอกแล้วว่าให้ใส่รองเท้า
ย โอ้นั่นแหละเนี่ยแหละผลของการไม่ใส่รองเท้าอ่ะต่อไปเนี่ยเวลาเดินข้างนอกในบ้านตัวเองหรือข้างนอกเนี่ยก็ควรจะใส่รองเท้า
ใช่แล้ว
ไม่มีกิ้งกือก็อาจจะมีเชื้อโรคอย่างอื่นได้
ใช
ทุกค่นจำไว้นะครับนี่คืออุทาหรณ์เตือนใจเวลาออกไปข้างนอกต้องใส่รองเท้านะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะโดนเหมือนพ่อกรได้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิด
Okay.
คิดดีแฟมิลี่
ดีแฟมิลี่
เย้
บ๊ายบาย น้อง JK เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วน้องจะขึ้นข้างบนไหมคะ
ไปค่ะป๊าป๊า
โอเคแต่ไม่เตะบอลก่อนเหรอ
ไม่เอาหนูจะไปข้างบนแล้ว
โอเคไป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 อ่ะไปอึ๊บชิม ไปข้างบนเอ๊ะพ่อได้ยินเหมือนเสียงอะไรนะน้องได้ยินไหม
นั่นจีน่ากลัวจังเลย
เอ้ยคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ป๊าป๊านั่นมันตุ๊กแก
เฮ้ยตุ๊กแก
ใช่
ตุ๊ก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 แกโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่แฮ่ตายแล้วมันฮิปโปเฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยถ้าจะเอามือไปจับเนี่ยคงโดนมันกัดแน่เลยเฮ้ยน้อง JK ไปเอาตุ๊กแกออกหน่อยสิลูกไป
ไม่เอาหนูกลัว
ไปแล้ว ไหนลองดู โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยถ้าตุ๊กแกอยู่เนี่ยไม่สามารถออกมาได้แน่เลยเดี๋ยวลองอะไรขยับไปดูนะ เฮ้ยเสียงมัน หรือว่านี่มันจะเป็นตุ๊กแกผีสิง กลัวไหม ทำไงดีเนี่ยน้องนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อไปจัดการมันก่อน นั่งตรงนี้แป๊บนึงนะ ตุ๊กแกจ๋าออกไปนะจ๊ะออกไป เดี๋ยวเอาไม้กวาดมาปัดมันออกดีกว่าค่ะพ่อรู้ว่าหนูกลัวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ป๊าป๊า หนูกลัว
นี่พ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปจัดการตุ๊กแกมัน
Okay.
นี่เจ้าตุ๊กแก ออกไปเจ้าตุ๊กแก ออกไปจากบ้านฉัน น้องเจเคมันหายไปแล้วแต่เอ๊ะมันไปอยู่ไหนเนี่ย
ป๊าป๊าคะ ข้างหลังค่ะ
ตุ๊กแกอยู่ข้างหลัง ออกไป ออกไปนะเจ้าตุ๊กแกออกไป ตุ๊กแกกัดปาก น้องเจเคช่วยด้วย ดึงตุ๊กแกออกไปพ่อหน่อย ทุกคนครับตอนนี้ตุ๊กแกกัดปากเดี๋ยวไปหาวิธีเอาออกกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายช่วยบอกหน่อย โอ้ยอากาศร้อนเศรษฐกิจก็ไม่ดีไปวันนี้มาหาของเก่าขายหน่อย เนี่ยบ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จน่าจะมีของให้ไปเก็บขายแน่เลย
เอาเหรอ
เจ้าของบ้านก็ออกนี่นะ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวกำลังจะเดินไปเอาเนี่ยโอเคโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค
เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาหาโดยไม่ได้ขอโดนด่าแน่นอน ไปหรือยัง ไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ เราไม่ต้องเก็บของเก่าดีกว่า ไปดูในบ้านดีกว่าว่ามีของมีค่าอะไรบ้าง ว้าวบ้านยังไม่ได้ปิดผ้าม่านซะด้วย ตรงแบบนี้คนมีเงินแน่นอน แสดงว่าเขาต้องเติมอีกเยอะมีอะไรให้ขโมยบ้าง โอ้ กระเป๋า เอาไปทั้งกระเป๋าอย่างเนี้ยคนต้องรู้แน่เลยว่าเราเนี่ยไปขโมยมามันเป็นกระเป๋าผู้หญิง ไหนดูสิโอ้ กระเป๋าตังค์ มีเงินไหม โอ้ เพียบเลย เอาไปทั้งสองกระเป๋าแล้วกัน แล้วมีอะไรโทรศัพท์ นี่ ดีกว่า เสียงเหมือนเจ้าของเข้ามาถ้าไปทางนี้แล้วก็โดนจับได้แน่ๆ ไปทางป่านี่ดีกว่าไปหลบใต้ต้นไม้ก่อน ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยตั้งกระเป๋าก่อนแล้วกันโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยหนอนคันเฮ้ย
เฮ้ย หนอนคันเสียงใครอ่ะ เฮ้ยทำไมประตูบ้านเปิดอยู่อ่ะ เฮ้ยขโมย
เจ้าของบ้านได้ยินเสียง ไปดีกว่า
หนีไปซะแล้ว โอ้ โชคดีนะเนี่ย ที่วางของไว้อ่ะ ว่าแต่ตังหายไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไอ้โจรบ้าเนี่ย น่าเจ็บใจจริงๆเลย
โอ๊ยน่าเบื่อจังเลย
เลย
ไปเล่นโรเบตดีกว่า นั่นไงโรเบต ขอเมลใส่อันนี้นะ
โอเค ก็มันมีขี้นก อ่ะ มันใส่ยากจัง อาโสทำไมมันใส่ยาก
เมลพี่ใส่เสร็จแล้วนะ อย่าช้าล่ะ ไม่เล่นหรอ
อาสูระด้วย โอ๊ยอะไรกัดเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรกัดเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรกัดเนี่ย
เฮ้ยเมลเป็นไรอ่ะ ตัวอะไรกัด
ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ในรองเท้า
พี่กรณ์ค่ะมาดูเมลหน่อยค่ะ เมลโดนอะไรกัดไม่รู้อยู่ในรองเท้าอ่ะ
โอ๊ยอะไรไม่รู้อยู่ในรองเท้าเหมือนกัน
เอ้าเมลโดนอะไรกัดเหรอเดี๋ยวน้าไปดูหน่อยเฮ้ย
โอ๊ยอะไรกัด
เมล โดนอะไรกัดอ่ะ ไหนดูสิ เฮ้ยนี่มันแมงมุมนี่นะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแมงมุมถอด ไปหาหมอมาเร็ว ทุกคนจำไว้นะครับว่าก่อนที่เราจะใส่รองเท้าอะไรเนี่ยช่วงนี้เป็นหน้าฝนอย่าลืมเคาะรองเท้าก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะโดนแมงมุมหรืองูกัดก็ได้ด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่นะครับโอ้ยต่อสิโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวให้มันออกมา เอาพร้อมไหมเฮ้ย เอาวางมาตืดตืดตืด เดี๋ยวพี่จะเทออกมานะ เอาวางมาถ่ายนี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย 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 โอ้ยเร็ว
อ้าย